อย่าเอาความจริงมาพูดเล่น
ขอโทษขอโทษ
พี่ซานิเดี๋ยวเขารู้หมด
ไม่ใช่นะก็ อย่างแรกเลยนะคะฝากน้องๆแล้วกันนะคะเพราะว่าที่จริงแล้ว เราก็ผ่านจุดนั้นมาก่อน
ครับ
เราก็ผ่านการเป็น AF มาก่อนนะคะตั้งแต่ปีแรกนะคะเราก็เห็นทุกๆคนนะคะรักแล้วก็สนับสนุนเรานะคะยังไงก็ฝากน้องๆ AF9 นะคะให้อยู่ในใจทุกคนนะคะแล้วก็สนับสนุนผลงานเขาต่อไปนะคะเพราะว่าคุณสนับสนุนเขามาถึงตรงนี้แล้วนะคะคุณ ให้เขาก้าวมาจนให้เขาเป็นศิลปินให้เขามีซิงเกิลให้เขามีอัลบั้มแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำต่อไปนะคะคือสนับสนุนผลงานเขาต่อไปนั่นเป็นสิ่งที่ เขาต้องการที่สุดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่พูดซะดีเลยแล้วผมจะเหลืออะไรไปพูดเนี่ย
ทีละนิดทีละนิด
อย่างแรกเลยนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกๆคนในที่นี้อย่างแรกเลยคืออยากจะบอกว่าน้องๆ AF9 น่ารักมากจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากจริงๆจาก ที่ผมได้ไปสัมผัส ใช่น้องๆน่ารัก
ไปสัมผัสใครครับผม
สัมผัสใครครับ เอาใหม่ได้ประสบพบเจอ
ได้ประสบพบเจอ
อาจจะใช้คำผิดไปหน่อยแต่อยากจะบอกว่าน้องๆน่ารักมากครับแล้วก็อย่างที่พี่ซานิบอกนะครับ สนับสนุนผลงานของน้องๆ AF9 ด้วยส่งเข้ามาแล้วส่งเข้าไปให้สุดครับ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับก็ฝาก แฟนๆนะครับ ชาวขอนแก่นเด้อฝากน้องๆ AF เก่าน้ำเด้อครับก็ มีคนอีสานหลายคนนะอยู่นี่นะ แล้วก็ฝากทุกๆคนเลยทั้ง12คนเลยนะครับเป็นเด็กที่ดีมากๆมีสมาคารวะมากนะฮะเจอพี่ที่ไหนไหว้ที่นั่นนะครับก็ อยากให้มีผลงานออกมาดีๆแล้วก็ให้แฟนๆเนี่ยอยู่คู่เราไปนานๆนะครับก็ฝาก นักล่าฝันทั้ง12คน AF9 ด้วยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้พี่ๆทั้ง3คนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เต๋าพี่ซานิพี่คชามากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็